สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเลย ขอนำเสนอการดำเนินงานโครงการพัฒนานวัตกรรมการศึกษา ภายใต้โครงการ Innovation for Thai Education IFTE นวัตกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษา ปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเลย ประกอบด้วย การส่งเสริม สนับสนุน พัฒนานวัตกรรมการบริหารจัดการ การจัดการเรียนรู้ และการนิเทศการศึกษาในการยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษา โดยบูรณาการร่วมกันของหน่วยงานทางการศึกษาที่เกี่ยวข้อง มีดังนี้ การประชุมชี้แจงการดำเนินงานโครงการ IFTE สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเลย ได้มีการประชุมชี้แจงการดำเนินงานโครงการ IFTE ให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจำนวน 6 แห่ง ได้แก่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 1 เขต 2 เขต 3 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเลยหนองบัวลำภู สำนักงานเทศบาลเมืองเลย และสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเลย เพื่อทราบปฏิทินการดำเนินโครงการ และเกณฑ์ตามประกาศของสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ หลังจากประชุมได้ทำการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานระดับเขตพื้นที่การศึกษา การพัฒนานวัตกรรมการศึกษา สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเลย จัดสรรงบประมาณให้หน่วยงานทางการศึกษา เพื่อใช้ในการจัดประชุมชี้แจงการนิเทศติดตามและประเมินผลการพัฒนานวัตกรรม ให้กับสถานศึกษาในสังกัดจำนวน 3 ด้าน ได้แก่ ด้านการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา ด้านการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอน และด้านการนิเทศติดตามและประเมินผลของศึกษานิเทศก์ การนิเทศติดตามและประเมินผลการพัฒนานวัตกรรมการศึกษา 3 ด้าน ของหน่วยงานทางการศึกษา อยู่ระหว่างการดำเนินโครงการ สำหรับกิจกรรมการประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และการประเมินนวัตกรรมการศึกษา จะจัดในช่วงเดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายนตามปฏิทินต่อไป